หลายคนคงไม่รู้ใช่ไหมว่าซื้อเลื่อยมาใหม่ก่อนใช้งานต้องทำอะไรบ้าง งั้นเราไปดูกันเลย ประกอบเลื่อยก่อนสิครับ รออะไร แฮ่ ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เติมน้ำมันเบนซินที่ผสมกับน้ำมัน 2T ในอัตราส่วน1:25 ใส่น้ำมันเครื่องระวังหกนะจ๊ะ เปิดสวิตช์ดึงโช้ค ดึงสตาร์ทจนกว่าเสียงเครื่องจะติด แล้วค่อยปิดโช้ค จากนั้นสตาร์ทใหม่อีกครั้ง วอร์มเครื่องทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีก่อนใช้งานนะจ๊ะ บริการด้านอะไหล่หลังการขายพร้อมทีมช่างซ่อมบำรุง บริการให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งาน บริการดูแลสนับสนุนลูกค้าอยู่เสมอโดยทีมแอดมินออนไลน์ หากใครสนใจสั่งซื้อจิ้มตะกร้ากันเข้ามาได้เลยนะครับ